หลวงตาเจ้าคะเราเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงควรจะให้บริการรักษาพยาบาลแก่พระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธไหมเจ้าคะ หลวงตาตอบว่ายังไง เชิญฟังในคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับลัดดาวัลย์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้ยินข่าวฮอตๆกันมากมายใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่อง พระคุณเจ้าค่ะ ทำยังไงเราจะเซฟพระคุณเจ้านะคะ มาฟังค่ะแต่ก่อนอื่นค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เมื่อหลายปีที่ผ่านมาค่ะลัดดาวัลย์ก็มีโอกาสได้สอบถาม กับพระคุณเจ้าค่ะหลวงตาสถิตนะคะอยู่ที่วัดจันทารามจังหวัดหนองคายค่ะได้สอบถามหลวงตาว่า หลวงตาเจ้าคะ เวลามีพระอาพาธนะคะมารับบริการที่สถานบริการเราเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนะคะควรที่จะไปตรวจวัด ดูแลหรือว่าสัมผัสร่างกายของพระที่อาพาธหรือเปล่าคะ หลวงตาตอบว่า ไม่ควรอย่างยิ่งเพราะว่าหลวงตาก็ได้อธิบายสั้นๆแล้วก็เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ หลวงตาบอกว่า สตรี เปรียบเสมือนอาหารแสลงค่ะ โอ้ลัดดาวัลย์เข้าใจเลยค่ะ ก็เลยนึก ในใจย้อนไปว่าที่ผ่านมาเราเหมือนส่งเสริมให้ พระคุณเจ้าท่านทำผิดวินัย โดยเราก็รู้เท่าไม่ถึงการ ในการตรวจรักษา ตั้งแต่นั้นมาดิฉันก็เลยได้น้อมนำคำแนะนำของหลวงตานะคะมาบอกน้องๆว่าต่อไปหากมีพระคุณเจ้าที่อาพาธมารับการรักษาพยาบาลที่สถานบริการเราก็ขอให้น้องๆที่เป็นผู้เจ้าหน้าที่ผู้ชายนะคะมาให้บริการตั้งแต่วัดประหลอดวัดไข้หรือจัดท่า ต่างๆให้น้องพยาบาลมาฉีดยา โดยพยายามให้น้องเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ได้สัมผัสโดยตรงกับพระคุณเจ้าค่ะหรือทำแผลต่างๆก็แนะนำให้ น้องเจ้าหน้าที่ผู้ชายนะคะเป็นคนทำแผลให้ พอดีดิฉันได้ ส่งขึ้น Facebook ด้วยนะคะก็มีน้องๆเจ้าหน้าที่นะคะมาคอมเมนต์ว่า โหถ้าทำอย่างนี้นะก็จะต้องโดนฟ้องนะคะพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องอธิบายเพราะว่าบางทีญาติโยมอ่ะเขาก็ยังไม่รู้เลยก็เหมือนพี่ลัดดาแต่ก่อนอ่ะพี่ลัดดาก็ยังไม่รู้ไม่เข้าใจเลยว่าโหเราเป็นเจ้าหน้าที่นะเราไม่ได้คิดอะไรหรอกกับพระท่านอาพาธมาเราก็ทำตามหน้าที่ อันนี้หลวงตาก็บอกว่าใช่เราไม่ได้คิดแต่ว่าพระท่านบางองค์นะคะท่านคิด เพราะฉะนั้นเราก็เลยช่วยกัน และลัดดาวัลย์ก็ได้ไปค้นคว้าและขอนำมาฝากค่ะเกี่ยวกับพระไตรปิฎกข้อปฏิบัติ วินัยสงฆ์นะคะ 227 ข้อนะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับเพศสตรีนี่ค่ะ กับพระสงฆ์โหมีเยอะแยะเลยค่ะ ตั้งแต่การเสพเมถุนนะคะ โทษหนักมากคือปาราชิกนะคะ และ ต่อมาแม้แต่เรื่องผู้หญิงห้ามอยู่ที่ลำพังที่ลับตากับผู้หญิง ห้ามคุย สนทนา เชิงชู้สาว พูดจาส่อเสียดกับผู้หญิง ก็ไม่ได้นะคะ แตะเนื้อต้องตัวสัมผัสก็ไม่ได้ วินัยข้อสำคัญที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัตินะคะ ก็คือวินัยสังฆาทิเศษและก็วินัย อติกยกันนะคะ ซึ่งวินัยนี้นะคะก็รุนแรงรองลงมาจากวินัยการปาราชิกเลยนะคะ ลัดดาวัลย์ก็เลยคิดว่าสำคัญค่ะ เราควรจะดูแล หลีกเลี่ยงในการที่จะสัมผัสที่จะอยู่ในที่ลับตาหรือไม่มีผู้คนกับพระคุณเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆค่ะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกคน โดยเฉพาะเราเป็นสตรีนะเพื่อที่จะดำรงพระพุทธศาสนาให้อยู่กับคู่กับประชาชนประเทศไทยต่อไป ก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วก็สวัสดีค่ะ